สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเหมือนเดิมนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ สนุกมากเลยล่ะครับ ใครจะรู้ว่า ปีศาจกับมนุษย์มันก็อยู่รวมกันได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับ หนังก็เริ่มจากพระเอกของเรานะครับ ที่กำลัง หางานทำอยู่เพื่อใช้หนี้แล้วก็ ใช้ค่า รักษาพ่อของเขาที่โรงพยาบาลนะครับ โดยการแต่งงานกับใครก็ได้นะครับ ที่มีเงิน แล้วก็พระเอกได้ไปสมัครงานกับเจ๊คนหนึ่งนะครับ ที่มีเงินแล้วก็เจ๊คนนั้นก็รวยมากนะครับ โดยการที่แต่งงานกับเจ๊คนนั้นนะครับ แต่เจ๊ก็ ไม่ยอมแต่งงานกับพระเอกนะครับ และเจ๊ก็มีข้อเสนอนะครับ ด้วย ความที่พระเอกของเราหน้าตาดีนะครับ เจ๊แกก็ เลยให้พระเอกของเราไปขายตัวนะครับ แต่พระเอกของเราก็ปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมทำตามแล้วก็ เดินออกจากร้านนั้นกลับบ้านนะครับ พอพระเอกของเรากลับไปถึงบ้านนะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งส่งข้อความมาบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังหาคู่รักอยู่ และเธอคนนั้นก็รวยมากนะครับ แล้วก็ เพื่อนของเขาก็ได้นัดผู้หญิงคนนั้นไว้ให้ พระเอกของเราไปลองคุยดูนะครับ แต่พอรุ่งเช้าพระเอกของเราก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ แต่พอไปถึงร้านนะครับ พระเอกก็หยิบโทรศัพท์ ขึ้นมาถ่ายแมวที่นอนอยู่นั้นนะครับ ในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามานะครับ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนที่เพื่อน เธอนัดไว้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็คือนางเอกของเรานั่นเองนะครับ นางเอกของเรา ก็ได้ตามพระเอกของเรามาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะมาตอบแทนบุญคุณของพระเอก ที่เคยช่วย นางเอกไว้ในตอนเด็กนะครับ นางเอกก็มาบอก กับพระเอกว่า ที่จริงเธอไม่ใช่มนุษย์นะครับ เธอเป็นปีศาจจิ้งจอก แต่ในขณะที่พระเอกกับนางเอกของเราคุยกันนะครับ พระเอกก็ไปเลี้ยวเห็น เจ้านี่กำลังเข้ามาในร้านนะครับ พระเอกก็เลยพูดกับนางเอกว่าผม ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ และพระเอกก็เดินไปเข้าห้องน้ำ และสุดท้ายพระเอกของเราก็โดน เจ้าหนี้ลากตัวไปทวงเงินนะครับ และหลังจากนั้นพระเอกของเราก็กลับบ้านนะครับ แต่พอกลับไปถึงบ้านก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ตามปกติเนี่ยแหละครับ แต่นางเอกของเราก็ตามไปนะครับ ตามไปที่บ้านเลยล่ะครับ เพื่อจะมาบอกความจริง ให้กับพระเอกของเรารู้นะครับ เธอก็พูดกับพระเอกของเราว่า เธอจำได้ไหม ตอนฉันยังเด็ก เธอช่วยฉันไว้ จากไอ้พวกที่ไม่ดีพวกนั้นไง ตอนนั้น ฉันเป็นจิ้งจอกน้อยๆอยู่ไง แต่พระเอกก็ไม่เชื่อนะครับ นางเอกก็หาทุกวิธีทางเพื่อพิสูจน์ให้พระเอกของเราได้รู้ว่าเธอคือจิ้งจอกตัวนั้นนะครับ เธอก็ถามพระเอกว่ามีเหล้าไหม พระเอกก็ตอบว่ามี และพระเอกของเราก็เอาเหล้าให้เธอกิน เธอก็กินเหล้าแหละครับ กินเหล้าจนเมาเลยล่ะครับ เธอก็เมื่อเธอเมาก็กลายร่างเป็นจิ้งจอกเลยล่ะครับ เมื่อพระเอกเห็นแนวนั้นนะครับ พระเอกของเราก็กลัวนะครับ แล้วก็แล่นออกจากบ้านเลยล่ะครับ นางเอกของเราก็ยังตามพระเอกของเราไปอยู่นะครับ ในขณะนั้นก็มีองค์กร บี โอ ที ก็คือองค์กรสำนักงานดูแลปีศาจนะครับ มาช่วยพระเอกไว้ได้ทัน และก็เอานางเอกกลับไปแล้วครับ ส่วนพระเอกของเราเขาก็ทิ้งไว้อยู่นั่นเลยล่ะครับ หลายวันได้ผ่านไปพระเอกก็นัดกับเพื่อนผู้หญิงนะครับ มาคุยด้วยและมาคุยเรื่องงานนะครับ แต่พอนางเอกมาเห็นก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าแฟนของพระเอกนะครับ เธอก็ดึงแขนของพระเอกออกมาคุย และหลังจากนั้นนะครับ เขาก็แยกทางกันกลับบ้าน พอพระเอกกลับได้ครึ่งทางนะครับ พระเอกก็เจอหัวหัวหน้าของ บี โอ ที นะครับ กับลูกน้องของเขา เขามาบอกกับพระเอกว่าเขาต้องการตัวนางเอก พร้อมกับสั่งให้พระเอกของเราเอายาของเขาไปฉีดใส่นางเอกของเรานะครับ และพวกเขาก็เอาเงินก้อนหนึ่งให้พระเอกของเรานะครับ ไว้ถ้าพระเอกของเราทำงานนั้นได้สำเร็จพวกเขาก็จะใช้หนี้ให้พระเอกได้หมดนะครับ มื้อต่อมานะครับ พระเอกก็ออกไปหาตามหานางเอกของเรานะครับ ส่วนนางเอกของเราก็หาเก็บขยะไปขายนะครับ แล้วก็เอาเงินนั้นเอาให้พระเอกของเราไปใช้หนี้นะครับ นางเอกก็พูดกับพระเอกว่า ฉันทำแบบนี้มันลำบากก็ยังดีกว่าเห็นเจ้าไปแต่งงานกับคนอื่นนะครับ พระเอกได้ยินแนวนั้นก็ใจอ่อนเลยล่ะครับ แล้วก็มีข้อความเข้ามาในขณะนั้นนะครับ ในโทรศัพท์ของพระเอก พร้อมกับ พวกเขาก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีของพระเอกเลยล่ะครับ พระเอกก็ตัดสินใจคิดจะฉีดยาใส่นางเอกนะครับ แต่ก็ทำไม่ลงนะครับ ก็เลยเอายานั้นเก็บไว้นะครับ พระเอกกับนางเอกก็ได้คุยกันตามปกตินะครับ คุยกันไปมาพอหันไปคราวหนึ่ง ก็ไม่เห็นนางเอกแล้วนะครับ นางเอกของเราก็ ก็ไปร้องเพลงนะครับ เพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้พระเอกนั่นแหละ นางเอกของเราทำทุกวิธีทางนะครับ เพื่อจะหาเงินใช้หนี้ให้พระเอกได้นะครับ เธอก็ร้องเพลงใช้ไปอย่างนั้นแหละ พระเอกของเราเมื่อไม่เห็นนางเอกนั้นก็เข้าไปตามนะครับ เมื่อพระเอกเข้าไปถึงก็เห็นนางเอกของเรากำลังร้องเพลงอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปดึงแขนนางเอกออกมาแล้วพูดกับนางเอกว่าเธอไม่ควรทำอย่างนี้ นางเอกก็พูดว่าทำไม ก็พระเอกว่าก็เพราะเธอ ก็เพราะมันไม่ดีไง แต่นางเอกก็งงนะครับเพราะเธอไม่ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปที่บ้านนะครับ พอไปถึงบ้าน นางเอกก็เอาไม้แผ่นหนึ่งนะครับ มาปาดมือตัวเองแล้วก็ปาดมือของพระเอก และเขาก็จับมือและนางเอกก็พูดว่า เราแต่งงานกันแล้วนะ พระเอกก็งงๆอยู่นะครับ นางเอกก็พูดอีกว่า ไอ้ที่ฉันปาดมือเธอไว้ นั้นก็มันก็คือสัญลักษณ์ว่าเราแต่งงานกันแล้วนะครับ พอตกมากลางดึกก็มีกลุ่ม บี โอ ที มาอีกแล้วนะครับ มาจับนางเอก เพราะว่านางเอกของเราทำผิดกฎนะครับ เพราะว่ามนุษย์กับปีศาจไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ ในขณะนั้นก็ได้เหตุให้นางเอกกับกลุ่ม บี โอ ที เกิดมีการต่อสู้แล้วล่ะครับ การต่อสู้ครั้งนี้จนได้รับจนได้เหตุให้นางเอกของเราได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยล่ะครับ และหลังจากนั้นไม่กี่วัน ไอ้หัวหน้า บี โอ ที ได้จับพ่อของพระเอกมาทรมานต่อหน้าของพระเอกเลยล่ะครับ และพูดกับพระเอกว่า ถ้าเธอไม่ทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้ เธอก็จะเห็นพ่อของเธอทรมานอย่างนี้แหละ พระเอกก็ทนเห็นพ่อของตัวเองทรมานไม่ได้นะครับ พระเอกก็เลยหยิบ เข็มไว้เพื่อจะฉีดนางเอกพอนางเอกเขามาเห็นนะครับเธอก็จับมือพระเอกแล้วก็ แทงเข้าไปที่ลำคอนะครับ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ พระเอกก็กลับบ้านแล้วก็นางเอกก็ได้ถูกจับตัวไปนะครับ หลังจากนั้นหลายเดือนได้ผ่านไปนะครับที่พระเอกของเราตามหานางเอกยังไงก็ไม่พบ พระเอกของเราก็กลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็พบผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กร บี โอ ที นะครับ พวกเขาทั้งสองก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็ออกตามหานางเอกของเรานะครับ ซึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็รู้จักองค์กร บี โอ ที นะครับรู้จักที่อยู่ของ พวกเขา ซึ่งนางเอกของเราก็ได้ถูกกักขังไว้อยู่ที่นั่นนะครับ พระเอกของเราก็ได้ปลอมตัวเป็นหัวหน้าของ บี โอ ที นะครับเพื่อที่จะเข้าไปในองค์กรนั้นได้นะครับ พวกเขาทั้งสองก็ได้ทำสำเร็จนะครับเข้าไปในองค์กรนั้นได้สำเร็จ แต่ในขณะนั้นนะครับ นางเอกของเราก็ดูน่าสงสารมากเลยล่ะครับเพราะเธอถูกขังไว้ใน นั้นนะครับ แต่ในขณะนั้นเองนะครับไอ้หัวหน้าของ บี โอ ที ตัวจริงก็มาถึงนะครับพระเอกของเราก็ยัง เนียนเหมือนเดิมนะครับ พระเอกของเราพูดว่าเขาเอา เขาไปทำหน้ากากให้เหมือนหน้าของผมนะครับมาใช้ ให้เหมือนตัวจริงเลยล่ะครับ แต่ในขณะนั้นนะครับ ในขณะที่พระเอกของเรากำลังพูดอยู่นั้นนะครับนางเอกก็ ก็ไปดึงเอาหน้ากากจากหน้าของพระเอกครับจนเหตุให้เกิด มีการต่อสู้เลยล่ะครับและสุดท้ายนะครับ พระเอกกับนางเอกของเราก็ได้กลับไปใช้ชีวิต คู่รักกันอย่างมีความสุขเลยล่ะครับและหนังเรื่องนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้แหละครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ และก็ สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณ